ในสมัยที่หลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารเดินธุดงค์มีอยู่คราวหนึ่ง ท่านได้ปักกลดพักอยู่ใกล้บึงใหญ่แห่งหนึ่ง ใกล้บริเวณนั้นมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านปลูกอาศัยอยู่ 2-3 หลังขณะนั้นเป็นเวลาใกล้เที่ยงวัน อากาศร้อนอบอ้าว ท่านจึงได้ผลัดผ้าและลงสรงน้ำในบึงใหญ่พอดีชาวบ้านแถบนั้นเห็นเข้า จึงได้ร้องตะโกนบอกท่านว่าหลวงตาอย่าลงไป มีจระเข้ดุแต่ท่านไม่ได้สนใจในคำร้องเตือนของชาวบ้าน ท่านกลับเดินลงสรงน้ำในบึงอย่างสบายใจ ในขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอยู่นั้น ท่านได้แลเห็นผิวน้ำด้านหน้าที่เป็นฟองขึ้นเบื้องหน้ามากมายผิดปกติ เมื่อได้เพ่งมองดูอย่างชัดๆ จึงได้เห็นหัวจระเข้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำห่างจากตัวท่านประมาณ3 วา พร้อมกันนั้นเจ้าจระเข้ยักษ์มันหันหัวมุ่งตรงปรี่เข้ามาหาท่าน แต่ท่านก็มิได้แสดงกิริยาหวาดวิตกแต่ประการใดไม่ กลับยืนสงบตั้งจิตอธิษฐานเจริญภาวนา จนจระเข้ว่ายมาถึงตัวท่าน พร้อมกับเอาปากมาดุนที่สีข้างของท่านทางด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็ว่ายออกไปมิได้ทำร้ายท่าน เรื่องนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ต่อชาวบ้านที่ยืนดูอยู่บนฝั่ง เมื่อท่านขึ้นจากน้ำชาวบ้านต่างบอกสมัครพรรคพวก เข้าไปกราบนมัสการด้วยความเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก และได้ขอของดีจากท่านคือ ตะกรุด ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่าในขณะที่เผชิญกับจระเข้ท่านได้เจริญภาวนาอรหังเท่านั้น และนี่ก็เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหาร